มี มรณะสิน อินสีเอ้ย ขาดทาง สี คุณผู้ยัง ใจบ่ดีอยู่ยังมือถึงให้เมียนจมหาง บ่ว่าบุตรตาไทย บุตรีเออ ผู้เป็นลูกเข้าเมื่อตายให้อยู่น้ำวืนวืน เฮือนอกของสู พอทรง แม่ เงาแม่เงา เออ ทางที่ดีเฮามาทำบุญให้ ดวงวิญญาณนาย กันยาผู้มี มัน จังแมน อย่าไปเมาโศกแค้นตายแล้วก็เอานำ คิดแต่ว่าที่ได้ทำบุญให้ อานิสงส์เอ้ย น้อยอยู่สูง ให้ดวงวิญญาณของนายกันยาผู้มีเพื่อนได้ขึ้นชั้นฟ้า ทานแล้วเมียนทรงหา น้ำตาตกลงพื้น แสนอะไร วันคืน เดือนคอยลม หนาวสั่น จิตใจเป็นสาบันกระสันเศร้าเม็นไกลกรวน หวนละลึกนึกพอ อดีตเก่า เคยฝันหวาน สุขสำราญก็หมอแห่งครอบครัวเสมอ ดาม อันความงามความดีล้นเคยกระทำพากันก่อ กันอย่าเอ่ย บัดนี้น้อทางมามีต่อยจอย คอยเศร้ากะบ่เนี คอยเลี้ยงกะบ่พอจากไปอยู่ทางใด แม่นอยู่ไกลแสนไกล แสนอาลัย คะนิ่งหาลูกผูกมรณาสี เอ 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 โอ้ พ่อจ๋า แม่จ๋า ลูกขอลา ไปก่อน ไม่ อยากจรก็ต้องจรพรากจากกันนี้ ไม่ อยากจากก็ต้องจากชั่วชีวิต ชาติหน้ามีจึงคอย พบประสบการณ์ ขานวัดในชาตินี้ ดินจียังได้ย่อ ดินขอยังได้ปั่นน้ำกันบ่ได้ขาดแม่นตักบาทและหยาดน้ำ เฮา ยังได้แม่นร่วมกัน คันว่าบาดนี้นั้น เลยบ่เห็นหอดหน้า จักไปอยู่ทางใด แม่นยกไกลแสนไกล ข้า ได้ยินเสียงเอิ้น กันยาผู้มี เอ้ย คันฝนตกให้เจ้าได้สนห่มว่า บัดว่า หัวลม มา ให้ดวงวิญญาณเจ้าได้สนห่มภัย ขันน้ำไหลแกงขึ้น วิญญาณเจ้าให้คอยคาน หาสาพานพอได้ขามพอมารับเอากองบุญ มือนี้ พ่อของเจ้าแม่ของเจ้า อายของเจ้าเอ้ยของเจ้า เพิ่นทำทุนลงแหง ชาบของการงานเจ้า ให้มารับเอาข่าว ของท่านเอ๋ย ที่เพิ่นเตง แสวงบุญให้แก่เจ้า มาเอาเข่าและของ มาเอาทองมาเอาแก้ว แนวนี้ที่ทุนลาบพวกญาติญาติพี่น้องเพิ่นได้ทำให้แล้ว วัน นี้มารับเอา ว่า สาธุเด้อ ขันดวงวิญญาณ ของนายกันยาผู้มีตกทุกข์คอยพ้นจากทุกว่าแน่เด้อ ขันดวงวิญญาณ ของเจ้านี่ถึงสู่ คอยสุขยิ่งล้นวิมานแห่งแดนสวรรค์ บอนคนฝันไปถึงแห่งแดนอันสุขล้น กันยาเอ้ย ขันเจ้าหมดผลกรรมแล้ว ให้วิญญาณไปเกิดต่อ ให้รูปหล่อ คือพระอินทร์แต่งปั่น เด้อเจ้าให้ของงาม กราบสามที่สาธุพร้อม โมทนาสาธุต่อ บัดนี้น้อ หานี้ ตัวคอย สิว ไว้ ลง นั่น แล้ว สาธุก็ขอดวงวิญญาณของนายกัญญาภูเมฆได้รับรู้ด้วยวิธีทางใดทางหนึ่งแล้วนำดวงวิญญาณได้มากินข้าวพาเวียนอันขาวอ่อนเด้อ เมื่ออื่นเศร้า รับเอากองบุญแล้ววิญญาณเจ้าจังคอยไปเด้อนายกัญญาเด้อสาธุ